ด้านสายดุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับอนุสติสิบรายการก็จบไปแล้วแต่ดว,ว่าก็ควรจะสรุปกันให้ฟังมาสรุปกันสักหน่อยหนึ่งว่าการศึกษาในอนุสติทั้งสิบรายการนี้พูดกันมาควบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็นถ้าจะใช้เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี้จะได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้วิธีที่จะใช้เป็นฌานสมาบัติให้ถึงฌานสี่ทั้งสิบอย่างก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ขอนิมิตอ คืออาการของกรรมฐานอเนนนุสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่การทรงอารมณ์อามีอารมณ์คิดเรียกว่าคิด เป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คาภาวนาแทนใช้คาภาวนาเป็นภาวนาควบคู่กับลมหาใหใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมใายใจเข้าออก ในเมื่อลมให้ใจเขาออกส่งถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ส่งถึงฌานนั้นก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเขาออกสามารถส่งได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกกองแล้วก็สามารถทําฌานสี่ได้หมดถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานท,าทำยังไงก็เหมือนกัน และควบคู่กับอารมณ์ให้ใจเขาออกเพราะอารมณ์ทราปฏิบัติไปใช้อารมณ์แบบนี้ภาวนาตามอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจาคานุสติศีลานุสติเทวานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติกาญจกานุสติหรือว่าอะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเรานั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่อนาปานสติแล้วคุมอนาปานสติไปถึงฌานสี่อารมณ์จิตทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยหรือเรียกว่ามฐานาสุนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำอนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้ โดยใสยควบคุมกับลมให้ใจเขาออกจั <c oughs> งนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบให้รู้เวลาวิชาปฏิบัติสอนใครให้ให้ไปปฏิบัติท่านใช้ใช้ลมให้ใจเขาออกควบทุกกอง วิเยเป็นพุทธาน,นุสติก็าตามธรรมานุสติสังขานุสติก็าตามหรืออนุสติทั้งหมด <c oughs> ท่านสอนให้รู้ลมให้ใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการทรงฌานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐา,านเป็นตัวฌานเป็นตัวยืนในเมื่อถึงฌานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัว พอทิ้งฌานีสองอนุสติทางหลายหายไปนี่ถ้าภาวานาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมุติว่าจับภาพพระพุทธร,รูปนี่เป็นกสินถ้าจับอภาพพระพุทธร,รูปควบกับลมให้ใจเขาออกเป็นกสินกสินสามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่อนาปานุสติก็สามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่ ที่ต้องควบอนาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจารตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ง่ายถ้าทำมานุสติล่ะทำมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้วเพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วย แล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนกับดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษฐ์ของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอันนี้จัดว่าเป็นเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะได้ต่อไปสำหรับสังขานุสตินี่ก็ม่ยางจับภาพประสงค์เป็นอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐานในใจคา,านุสตินั้นเราจับได้ไหมายก็อเอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอนาปานุสติกรรมฐานสําหรับเทวตานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาตามภาพเขยงก็ได้รูปใดรูปหนึ่งไปอนุสติ สำหรับมรณานุสติจะนึกจับเอาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งเข้ามาตั้งควบกับลมให้ใจเขาออกและก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนคนใดว่าท่านที่เข้าถึงพนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจ้าก็จับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านด้านของนิพพานคือว่านิพพานนังและนิพพานาสุขขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดนี่สรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติใจถึงทานฌานสี่นั้นมันถึงได้ทุกอย่างในขอได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาขงโง่นะถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดเน,นเป็นอนันว่า <c oughs> เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำมนุสติทั้งสิบประการเข้าถึงฌานสีแล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านเตวิโชชล,ละพิญโยปฏิสัมพิทัพปโตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปริสัมพิทัพปโตเท่านั้นจะเอาเป็นชละจะเอาเป็นชล,ละพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชล,ละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กสินทั้งสิบรายการเขาฝึกควบกันและชำนาญในชานของก็สินทั้งหมดอย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าถึงจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านเทวีโชเลสปฏิสัมพิทัปโตอันนี้ทำได้ถ้าจะถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชเข้ด้านทิพยคุยานในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นบริสัมมิทัประตก็เอากระสินกองนั้นแหละคือภาพพระพุทธร,รูปก็ดีภาพพระสงฆ์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ถึงฌาน4เป็นกระสินจับภาพกระสินแล้วเพิ่อกระสินทิ้งไป จับอรูปเข้ามาแทนคืออากาสารนัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะวิจารณาวิญญาณอกิจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือใมวสัญญาณาสัญญายตนะพิจารณาทำคนไม่่มีสัญญาคือความจําทาเหมือนไม่มีความจําอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติแปด คือว่าสมาบัดหนึ่งถึงสมาบั8ิ8ปิดอธิบายไว้ถึงปฏิสัมพิทาญาณอันนี้เราทําได้ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยของมรรดาตานพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าบางเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมพิทาญาณขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหม เราะว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโคสาจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขอ้งอง์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขพราอได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับข้งอง์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านเกาสินสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขาวิปัสสโกก็ได้เทวิชโชก,ก็ได้ชะละพิญโยก็ได้ปิสัมภทัปโตก็ได้ตอนนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่นนั่นเป็นใช้ชะละพิญโยไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทำให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขาวิปัสสโก,กได้ในในในนาอนุสติสิบเทวิชโชได้ ไปสัมพัทธวิทัพปโตได้ <c oughs> มาก็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกันว่าในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานจะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่าน ต้องการอน,อนุสติทั้งสิบราการนี้ครบถ้วนมันก็จําเป็นแต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสําคัญที่สุดในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะว้ก่อนว่าจงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมาฐานสี่สิบทั้งหมดท่านอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานไม่ได้เลยแต่หากว่าบังเอิญใช้อนาปานุสติกรรมาฐานแล้วกรรมาฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งสั่น อนาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านแก่สำหรับของทุก,ท,กท่านในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านปรามีได้แล้วเราก็ทำอะไรทุกอย่างได้ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ในด้านกานศิลป์พระพุทธโคสอาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อานาปานุสติกรรมฐาน อันนี้แต่มาก็อยากขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประครองคือว่านายกสินอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมล่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่โฟงงสันอย่างสมมติว่าท่านจะจับปัทวีกสินเอาเทาปัทวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทําได้ไหมถ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทําไม่ได้แต่ถ้าผู้ทรงฌานละ่ะเขาจะทิ้งอนาปานสติกมาทานไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถส่งฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะทิ้งอนนาปานุสติกรรมฐานได้ถ้าทิ้งอนนาปานุสติกรรมฐานเสร็แล้วไม่มีผลแต่ก็ตาหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทําไมท่านที่เข้าฌานในกรสินสิ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิ้งใช้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนานแล้วพอเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี่ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมกว่าว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะถ้อยคำจะเขียนว่ายัางไงท่านไม่ต้องไปน,นึกถึงตัวสะกดตัวกรันตัวการส่งตัวว่าสอนชั้นแบบไหน แยกเขียนอย่างไรก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกขณะเป็นอนุนว่าท่านสามารถจะทำได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรัง่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าตนเองคล่องแล้วข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม้ท่านทจะทรงชานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกําลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงชานขั้นไหนแล้วก็ทําขั้นนั้นได้ทันทถีถ้าจะถามว่าอาณาปานสติใช้ตรงไหนบอกใช้พร้อมกันพอนนึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอาณาปานสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามที่เก้าอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดกับภาษาดีบุตรหรือพระอนุนอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอนุนว่านนันท่าดูก่อนอน,นุนแต่าคตเองก็เป็นผู้มากไปด้านออนาปานุสตินี่ท่านนั้นหลายที่มีความหลง คิดูว่าสมถกรรมาฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถกรรมาฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้อาตม,มาไม่ปฏิเสธข้อนี้ท่านเข้าใจถูกแต่แล้วแต่ถ้ท่านก็บอกว่าสําหรับสมถกรรมาฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ต้องการวิปัสสนาญาณอย่างเดียวพอฟังเข้าอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้พ่ออะไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจารณากับวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยหรือว่าไม่ได้ได้ใช้มหาติปฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสสนาอย่างเก้าก็ยะต้องขอถามนิดหนึ่ง ว่าอารมณ์กําลังใจของท่านที่กําลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิในขณะนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรเื่อการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถาภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณก้าก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันกระสับกระส่ายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการจะคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาไข่ควรเป็นตัววิปัสสนานี่ขอบรรดาท่นานพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนหนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้เนี่ยแต่มาไม่ได้บรนดามใครแต่บ่าท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมฐานหลายท่านด้วยกันมาปรารให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีตาขีจะไปอุตรดิตถ์มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมันนั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามรรษา,า,าก่อนว่าท่านบทมาแล้วกี่รรษา,าก็ตอบท่านบอกว่าสี่สิบรรษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม ไดเลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไปไห่ทำบ้างเล็กๆในน้อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกก็สบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสูงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอรหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็หมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหรันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรื่องขันห้าแต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านพูบริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอริยเจ้าธรรมดาทําไม่ได้อย่างพระมหากรสบเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างด้วยทำอะไร ทำไปแล้วกเกิดความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สันดาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องละอาการอย่างนั้นไม่สมควรย่าทำเลยกระสบมันไปมีสัยของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกทำรรมไม่ได้ในเป็นอันว่าพระอราันทั้งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดและพระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารูปเปรขายยานนี่พระอาหารหันตั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมหาหัะกศพก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เจริญพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเข้าพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่างบางความสว่างของตนแต่ด้วว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็สแสดงว,ว่ามีบุญญาที่การน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหายกระสอบออกจากนิโรทัสมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจรนทำมหาหกระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจริงไปโปรดมาให้ท่านใส่บารเมื่อเวลาใส่บารลงไปแล้วจิงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาทานพระมหายกระสบก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน พราะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสันผ่อใสมากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหาหกสบทึงเป็นพระอรหันต์บริสัมพิธาใหญ่ก็ยังเผลอสำหรับอัตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมะถะสามารถทำใจให้ไม่รู้สึกลมให้ใจเขาออกได้ทรงชานได้แบบสบาย แต่ต่อมาเห็นว่าสมถะภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้ที่ยงเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสนาญาณอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นองคนนั้นไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท่าแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดยึงถามท่านว่าเวลาพิจารณาวิปัสนาญาณ อารมณ์ใจมันคุมโตอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆเรื่งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภ,ภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะและภาวนาท่านนิ่ง ก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ให้อารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหนรวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ท่านกลับหันมาถามมารู้เลยบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะเขาบอกว่าเคยทําว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแล้วต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยก็แต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจกันห้าเสแล้วมันก็จบกันท่านหันมามองดูหน้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสําหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังถ่ายอุจจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกขออองสมเด็จพระบรมโคด้านอราหันต์อรบันดาท่านพุทธบ,บริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆในน้อยด้านในด้านอนุสติกรรมฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี